3 5นี่บ่
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูผ้าเบรก
120
นะครับ ซึ่งใช้งานอยู่ในรถคันนี้
ต่อสายลมเร็ว
ลูกค้าครับ ลูกค้าเห็นไหมครับ ทั้งสองแผ่นนะครับ ผ้าเบรก ฝั่งหนึ่งจะไม่มีรอยนะครับเศษดินเศษผ้าเบรกนะครับ อุดตันในร่องผ้าเบรกนะครับ แต่แผ่นนี้จะมีรอยอุดตัน นะครับ ในร่องผ้าเบรกซึ่งรอยเนี้ยนะครับเป็นรอยที่ ระบายอากาศร่องระบายอากาศของผ้าเบรกนะครับ ถ้า ท่านเอารถเข้าซ่อมแล้วนะครับ ถ้าท่านยังไม่เปลี่ยนผ้าเบรก ให้ช่างนะครับทำความสะอาด ในร่องเนื้อผ้าเบรกนะครับ ทำความสะอาดอย่างนี้ได้นะครับผม เพื่อให้การระบายน้ำนะครับ การระบายฝุ่น
แม่งมันเหยียบยัง
นะครับ ระบายความร้อนนะครับ ให้ผ้าเบรกนะครับ ช่วยให้ผ้าเบรกทำงานเต็มประสิทธิภาพนะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าท่านทำความสะอาดได้ก็ทำความสะอาดซะนะครับ จะได้ผ้าเบรกจะได้ทำงานเต็มประสิทธิภาพนะครับ ฝากด้วยนะครับ ที่ยางดาวร้อยเอ็ดขอบคุณครับ